ตัวเองได้ คือผู้รู้จริงๆก็จะได้รับผลแบบนั้น ก็เป็น อาการเวลาปฏิบัติแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการ เสียเวลาหรือยืดเยื้อเกินไป นานเกินไป แล้วก็ลงมือปฏิบัติ ขาขวา ทับขาซ้าย นั่งกายให้ตรงๆ แต่ไม่ต้องเกร็งร่างกายไม่ต้องเกร็งรูปกาย ไม่ต้องเกร็งแขน ไม่ต้องเกร็งขาและลำคอคือปล่อยความรู้สึก ในลำตัวของเราเนี่ยให้เบาๆสบายๆแบบธรรมชาติธรรมชาติปกติของร่างกายอย่างไรก็ให้อย่างนั้น แต่ว่าให้เรานั่งกายตรงเนี่ยเพื่อให้เลือดลมและเอ็นเส้นต่างๆมันได้คลายตัวไปด้วย เพื่อไม่ให้มันการบีบรัดจนเกินไป เวลานั่งนานๆ หลับตาลงเบาๆ แล้วก็เสร็จแล้วพอหลับตาลงแล้วก็เอามือขวา วางทับมือซ้าย แต่ลำตัวให้ทรงไว้ซึ่งความตรง เหมือนเดิม หลับตาเบาๆ หลับตาบ้างลืมตาขึ้นบ้างให้ดีช่วงระยะของมัน นะ เวลามีความรู้สึกว่า จะลืมตาความรู้สึกภายในก็มันจะบอกเองว่าลืมตาขึ้นแต่อย่าให้วอกแวกเหลียวไปซ้ายขวาลืมตาขึ้นแบบเบาๆแต่ให้สายตานั้นสำรวมอยู่เฉพาะหน้าระยะแค่ประมาณ1 ศอก เรียกว่าสำรวมอินทรีย์อย่างมีสติ ทุกคนมีลมหายใจเหมือนกันทุกคนไม่มีใครที่จะ มากน้อยกว่ากัน มีลมหายใจเหมือนกันทุกคน นั่นแหละอารมณ์หายใจเป็นฐานที่ตั้งของการภาวนา เขาว่าภาวนาก็คือทำจิตไว้บนฐานก็คือทำจิตไว้ ทำความรู้สึกของจิตเนี่ยไว้กับลมหายใจ รู้อยู่รู้ไปรู้จ้องรู้จับรู้เพ่ง รู้อยู่กับลมหายใจคือให้อยู่กับลมหายใจจริงๆนะความรู้สึกของจิตใจเนี่ย โดยมีสติตามกำกับตามควบคุมตามตะล่อมตามประคอง ให้จิตเนี่ยอยู่กับลมหายใจ ให้จิตอยู่กับลมหายใจจิตหรือใจเนี่ยคือความรู้สึกหรือวิญญาณเนี่ยให้มันมีความรู้สึกอยู่กับลมหายใจของตัวเอง ลมหายใจลักษณะไหนไวช้า แน่นหรือโล่งโปร่งก็แล้วแต่ก็ให้ความรู้สึกแค่รับรู้เฉยๆไม่ต้องไปปรุงแต่งอะไรมัน ไม่ต้องไปสงสัยมัน การสงสัยก็ถือว่าเป็นการปรุงแต่งละ นะก็ไม่ต้องสงสัยมัน วางความสงสัยวางความอยากรู้อยากเห็นวางให้มันหายไปเลย แต่ความรู้ตัวทั่วพร้อมต้องมีอยู่กับลม ความรู้สึกตลอดเวลาให้ก็ให้อยู่กับลม ลมหายใจเข้าออกภาษาบาลีเรียกว่าอานาปานสติ โดยมีสติตามคุ้มครองประคองจิตตามคุ้มครองประคองจิตตร่อมจิตให้อยู่กับลมหายใจ หรือให้มีความรู้สึกของเราเนี่ยอยู่กับรูปกาย สรุปรวมทั้งหมดที่พูดมาก็คือการให้จิตนั้นอยู่ภายใน อย่าให้จิตนั้นไปภายนอก การไม่ให้จิตออกไปภายนอกก็คือมีสติตามประคองตามกำกับตามคุมดูแลรักษาจิตไว้อย่าให้ออกไปข้างนอกมากเกิน ให้จิตความรู้สึกอยู่ภายในคืออยู่ในรูปกายของตนเอง รู้อยู่ในรูปกายของเราว่านั่งอยู่อย่างนี้ ให้รู้อยู่กับลมหายใจว่าหายใจเข้าออกให้จิตนั้นรับรู้อยู่เฉพาะภายในอย่างนี้ ลมหายใจก็ดีรูปกายของตนก็ดี ก็ให้จิตมันอยู่กับอย่างใดอย่างหนึ่ง ให้จิตอยู่ภายในตลอดอยู่ภายในตลอด